เดือนกันยายน 2025 นี้ เกมใหม่โหดจนเล่นไม่ทัน ทั้งเกมระดับ Triple A ที่เพิ่งเปิดตัวครั้งแรก ภาคต่อที่แฟนๆ รอมาหลายปี เกมอินดี้ภาพสวยจัดที่แค่เห็นก็อยากกดโหลดทันที ใครกำลังรอเกมดีๆ เล่นยาวๆ แบบไม่ต้องพัก คลิปนี้รวมให้ครบ 22 เกม ที่บอกเลยว่ามีแต่เด็ดๆ ทุกแนวครับ ไม่ว่าจะสายเนื้อเรื่อง สายบู๊ สายซิ่ง หรือสายสำรวจโลกกว้าง และสวัสดีครับ นี่คือ WonTer ไปรับชมกันได้เลย เกมที่ 1 Silent Hill f กลับมาแล้วครับ กับหนึ่งในเกมสยองขวัญที่แฟนๆ ทั่วโลกรอคอยมานานหลายปี Silent Hill f แต่ครั้งนี้ไม่ได้มาแค่หลอนธรรมดา เพราะตัวเกมพาเราย้อนกลับไปในญี่ปุ่นยุค 60 กับเมืองเอบิสึกาโอกะที่ถูกปกคลุมด้วยหมอกลึกลับ เราจะได้เล่นเป็นฮินาโกะเด็กสาวมัธยมที่ต้องฝ่าฟันฝันร้าย ทั้งปีศาจกลีบไม้เน่า และความจริงสุดจิตหลุดภายใต้ผลงานของนักเขียนชื่อดังริวคิชิ 07 ที่ขึ้นชื่อเรื่องความ dark แบบสั่นประสาท จุดเด่นของเกมคือระบบต่อสู้เน้นประชิดที่ไม่มีอาวุธปืน มีแค่ทักษะหลบ หลอก ตีสวน กับ combo damage หนักๆ พร้อม status ที่อัปเกรดได้แบบเกม RPG ยิ่งไปกว่านั้น ยังมีปริศนาทางจิตวิทยา ที่ลิงก์เข้ากับเรื่องราวได้อย่างลึกซึ้ง โดยทุกคำตอบไม่ได้มีแค่คำใบ้ แต่มันคือบาดแผลในใจของตัวละคร Silent Hill f จะมีหลายฉากจบ ทางแยกใหม่ๆ และเนื้อเรื่องเสริมในการเล่นรอบ 2 ที่จะค่อยๆ คลายปริศนาให้ครบทั้งหมด ใครที่เคยเล่น Silent Hill มาแล้ว เตรียมเจอ Easter Eggs แบบกราบใจ แต่ถ้ายังไม่เคยเล่นภาคไหนมาก่อนเลย เกมนี้คือจุดเริ่มต้นที่สมบูรณ์แบบ เตรียมใจไว้ให้ดี เพราะมันอาจจะรบกวนจิตใจคุณไปอีกนานครับ เกมที่ 2 Final Fantasy Tactics The Ivalice Chronicles ตำนานการวางแผนแบบ Turn Based ที่โด่งดังไปทั่วโลก กลับมาอีกครั้งในเวอร์ชันอัปเกรด พร้อมชื่อใหม่ว่า Final Fantasy Tactics The Ivalice Chronicles นี่คือสงครามกลางเมืองระหว่างสิงโตดำกับสิงโตขาว ที่เกิดขึ้นหลังจากการสิ้นพระชนม์ของกษัตริย์แห่งอีวาลิส โดยมีรามซาและเดลิต้าสองเพื่อนสนิทจากต่างชนชั้น เข้ามาเกี่ยวพันกับการเมือง การทรยศ และชะตากรรมของทั้งแผ่นดิน ระบบเกมยังคงกลยุทธ์สุดลุ่มลึกที่แฟน Tactics ต้องหลงรักครับ ทั้งแผนที่แบบ 3D การวางตำแหน่งตัวละคร ลำดับ turn และระบบ job ที่มีมากกว่า 20 สายอาชีพ ทั้ง Dragoon Black Mage นินจา และอื่นๆอีกเพียบ ทุกตัวละครสามารถเรียน skill ข้ามอาชีพ สร้างสู่ทีมในฝันได้แบบอิสระสุดๆ เวอร์ชันใหม่นี้ยังเพิ่มกราฟิกปรับปรุงใหม่ เสียงพากย์จัดเต็ม โหมดง่ายสำหรับมือใหม่ และระบบคุณภาพชีวิตอีกหลายอย่าง ใครที่รักเกมแนววางแผน และอยากสัมผัสเรื่องราวสุดเข้มข้นในโลก Final Fantasy ห้ามพลาดภาคนี้ด้วยประการทั้งปวงครับ
Feel my wrath. Embrace inevitable end. Judgment Bring sinners to account. Firaja!
เกมที่ 3 Borderlands 4 พร้อมหรือยังกับความบ้าคลั่งครั้งใหม่ Borderlands 4 กลับมาแล้วครับ ระเบิดโลกแห่งไคลอสด้วยความมันแบบไม่ปราณี ในภาคนี้เราจะได้เล่นเป็น Vault Hunter หน้าใหม่ทั้ง 4 คน ที่เดินทางเข้าสู่ดวงดาวไคลอสอันปกครองโดยทรราชชื่อ Timekeeper ศัตรูเหี้ยม เมืองแหลก โลกพัง และผู้เล่นจะกลายเป็นจุดเริ่มต้นของการปฏิวัติ ระบบใหม่ในภาคนี้จัดเต็มทั้ง skill แอคชั่นรุนแรง แบบปรับแต่งได้ลึกมาก skill tree แยกสายเลือกสไตล์การเล่นได้อย่างแท้จริง เคลื่อนไหวแบบอิสระไม่ว่าจะเป็นการวิ่งบนผนัง โหน หลบ ร่อน หรือกระโดดยิงกลางอากาศ เกมยังคงเต็มไปด้วยอาวุธระดับบ้า และไอเทมระดับเทพ ให้ล่าหาอย่างบ้าคลั่งเหมือนเดิม จะเล่นโซโล่คนเดียวก็ได้ หรือจะเล่นกับเพื่อนแบบ co-op สูงสุด 4 คนก็ยิ่งมันครับ เพราะเลเวลและความยากของแต่ละคนจะปรับตามแบบ dynamic Borderlands 4 จะวางจำหน่ายภายในเดือนกันยายนนี้ พร้อมให้คุณจุดชนวนความโกลาหลทั่วไคลอสแบบไร้ขีดจำกัดครับ
Totally worth it.
เกมที่ 4 Hollow Knight Silksong 7 ปีแห่งการรอคอย และ Silksong ก็กำลังจะมา เกมภาคต่อที่สาวก Metroidvania ห้ามพลาด เราจะได้เล่นเป็นออนเน็ตอัศวินสาวนักล่าที่ถูกจับตัวมายังอาณาจักรลึกลับพาวลูมที่เต็มไปด้วยเมืองทองคำถ้ำมอส และศัตรูกว่า 200 ตัว พร้อมบอสสุดโหดกว่า 40 ตัวที่รอคุณอยู่ทุกมุม ระบบการเล่นยังคงลายเซ็นของภาคแรก ทั้งฉากลับ แพลตฟอร์มสุดท้าทาย และ combat แบบรวดเร็วสไตล์เต้นรำแห่งความตาย เพิ่มเติมคือระบบ craft อาวุธกับดัก และโหมดโหด Steel Soul สำหรับสาย hardcore ถ้าคุณเคยหลงรัก Hollow Knight Silksong จะมอบประสบการณ์ที่ใหญ่กว่า ลึกกว่า และท้าทายกว่าเดิมหลายเท่าครับ เกมที่ 5 Frostpunk 2 เข้าสู่โลกอนาคตที่ถูกแช่แข็งอย่างสิ้นเชิง เมื่อความหนาวเย็นไม่ใช่ศัตรูเพียงอย่างเดียว แต่มนุษย์ด้วยกันต่างหากที่อันตรายกว่า ในภาคนี้เราจะรับบทเป็นสจวตผู้นำแห่งมหานครนิวลอนดอนที่ต้องขยายเมือง จัดการทรัพยากรอย่างไม่มีวันพอ และบริหารกลุ่มคนที่มีอุดมการณ์แตกต่างกัน เกมจะเปิดให้สร้างเขตเมืองใหม่ เจรจากับกลุ่มอิทธิพลในสภา พัฒนาเทคโนโลยีในสถาบันวิจัย และออกสำรวจสร้างอาณานิคมนอกเมืองเพื่อความอยู่รอด Frostpunk 2 คือการต่อยอดแนว City Survival ให้หนักแน่นทั้งด้านการเมือง เศรษฐกิจ และศีลธรรม พร้อมโหมด Sandbox และเครื่องมือสร้าง mod ให้เล่นได้ไม่รู้จบครับ เกมที่ 6 Alien Rogue Incursion Part 1 แฟนหนังเอเลียนเตรียมตัวครับ เกมนี้จะพาคุณกลับสู่โลกแห่ง Xenomorph แบบโคตรสมจริง ใน Rogue Incursion เราจะสวมบทเป็นซูล่าเฮนริก นาวิกโยธินสาวที่ถูกส่งไปดาวเพอร์แดน เพื่อตรวจสอบฐานลับของวีแลนด์ยูทานิที่ตอนนี้ถูกพวกเอเลี่ยนบุกยึดไปเรียบร้อยแล้ว นี่คือเกมแอคชั่นสยองขวัญมุมมอง FPS ที่เน้นความกดดัน บรรยากาศหนักอึ้ง และความดุร้ายของศัตรูที่ไม่มีสคริปต์ตายตัว พร้อมเพื่อนคู่ใจคือหุ่นยนต์เดวิส01 ที่จะคอยช่วยเหลือระหว่างภารกิจเวอร์ชัน Evolve Edition ยัง remaster สำหรับ PC โดยเฉพาะ ทั้ง 60 frame rate 3D Audio และ Adaptive Triggers สำหรับประสบการณ์ที่เข้าถึงมากกว่าแค่เล่น เกมนี้ไม่ได้แค่เอาตัวรอดจาก Xenomorph แต่มันจะทำให้คุณรู้สึกเหมือนอยู่ในหนังเอเลี่ยนจริงๆเลยครับ เกมที่ 7 Indiana Jones and the Great Circle The Order of Giants เมื่ออินดี้ต้องเผชิญกับตำนานแห่งยักษ์ใต้กรุงโรม DLC ตัวเสริมใหม่ของ The Great Circle จะพาเราดำดิ่งสู่เงามืดของจักรวรรดิโรมัน ที่เต็มไปด้วยอุโมงค์ลับ ปริศนาเก่าแก่ และลัทธิอันตรายที่พร้อมฆ่าคนปากโป้งทุกเมื่อ เราจะได้ร่วมผจญภัยไปกับฟาเธอร์ริกซี่ นักบวชผู้เก็บงำความลับบางอย่างไว้ และออกตามหาเบาะแสของคำสาปยักษ์เนฟิลิม ที่ว่ากันว่าเกี่ยวพันกับจักรพรรดิเนโร ลัทธิมิทราส และสมบัติที่ไม่ควรถูกเปิดเผย ตัวเกมจะพาเราเดินทางสำรวจแผนที่ใหม่ขนาดใหญ่ของกรุงโรม ตั้งแต่โคลอสเซียม ท่อระบายน้ำโคลกาแม็กซิมา ไปจนถึงสวนลับแห่งวาติกัน และถ้ำใต้ดินลึกลับ เสียงก้าวเท้าในความมืด เสียงกลไกโบราณทำงาน และเสียงกระซิบจากลัทธิเลือด เรื่องนี้ไม่ใช่แค่ล่าขุมทรัพย์ครับ แต่มันคือการไขปริศนาประวัติศาสตร์ที่อาจจะเปลี่ยนโลกใบนี้เลย ครับ
By the Mithras cult.
I can't believe you dare to investigate this.
Impressive for a snake. It says Semper Vivus. Always living. Not dead. He's not in a tomb.
เกมที่ 8 Hell is Us ถ้าสงครามยังไม่บ้าเกินพอ จงลองเจอความจริงบนโลกที่ไม่มีแผนที่ ในเกม Hell is Us คุณคือคนไร้ชื่อผู้กลับสู่ประเทศบ้านเกิดที่ล่มสลายเพราะสงครามกลางเมือง แต่มันไม่ได้จบแค่นั้นครับ เพราะที่นี่ยังมีสิ่งมีชีวิตเหนือธรรมชาติปรากฏขึ้น และไม่มีอาวุธไหนจัดการได้ อาวุธเดียวที่คุณมีก็คือดาบจากอดีต และโดรนแห่งอนาคต ไม่มีเข็มทิศ ไม่มี HUD ไม่มี waypoint ทุกอย่างคือการใช้สัญชาตญาณพาไป ความพิเศษของเกมนี้คือระบบการสำรวจที่ไม่มีสคริปต์บังคับ ทุกการค้นพบเกิดจากคุณเป็นคนหาเจอเอง และทุกการต่อสู้กับเหล่าอสูรกายจะเป็นบทเรียนที่คุณต้องเรียนรู้เองแบบเจ็บจริง ถ้าคุณเบื่อเกม Open World ที่พาไปทุกจุด ลองเปิดใจให้ Hell is Us แล้วคุณจะรู้ว่าการหลงทางในโลกที่ไม่ต้อนรับคุณ มันทรงพลังแค่ไหนครับ
You pissed off the wrong people.
I want to piece together whatever is happening here, and you want to stop it.
It became my burden. Look at you. Compromised by your emotions. I won't stop. Interesting. Let's continue.
เกมที่ 9 Dying Light The Beast การกลับมาของคลาวเครน ผู้ที่คราวนี้ไม่ใช่แค่มนุษย์อีกต่อไป หลังจากถูกจับขังทดลองมานานถึง 13 ปี คุณหลบหนีจากนรกพร้อมพลังปริศนาที่ไหลเวียนในตัว ครึ่งหนึ่งคือผู้รอดชีวิต อีกครึ่งคือสัตว์ร้ายที่แทบควบคุมไม่ได้ เกมจะพาเราลุยในแคสเตอร์วูดป่าเขียวชอุ่มที่กลายเป็นแดนล่าของทั้งซอมบี้ ผู้รอดชีวิต และสัตว์กลายพันธุ์ที่ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน ไฮไลท์ของเกมคือระบบ parkour แบบใหม่ที่ลื่นไหลกว่าเดิม พร้อม combat สุดดิบ คุณสามารถกระชากศัตรูฉีกเป็น 2 ส่วน หรือใช้ skill พิเศษที่วิวัฒนาการตามพลังปีศาจในตัว นอกจากนี้ยังมีโหมด co-op สูงสุดถึง 4 คน ที่ให้คุณกับเพื่อนร่วมทีมเอาชีวิตรอด ค้นหาอาวุธ และตัดสินใจร่วมกันว่าจะยังเป็นมนุษย์อยู่ หรือยอมกลายเป็นปีศาจเพื่อให้รอดไปอีกวันครับ เกมที่ 10 Cronos The New Dawn เกมแนว Survival Horror ที่ข้ามกาลเวลาระหว่างอดีตยุค 80 กับโลกอนาคตอันพังพินาศ คุณคือ Traveler ผู้ถูกส่งไปยังยุโรปตะวันออกยุคอนาคต เพื่อย้อนเวลากลับไปช่วงก่อนหายนะ และทำภารกิจตามล่า essence ของผู้คนในอดีต เกมนี้ไม่ใช่แค่เดินยิงครับ คุณต้องวางแผน ลอบเร้น และคอยเผาร่างศัตรูทันทีหลังฆ่า เพราะหากช้าเกินไป พวกมันจะรวมร่างและกลายเป็นอสูรกายที่โหดขึ้นทุกวินาที จุดเด่นของเกมคือระบบ merging สุดสยอง การเดินทางผ่านรอยแยกเวลา และสภาพจิตของตัวเอกที่อาจแปรปรวนจากเสียงกระซิบของวิญญาณที่พาไปด้วย ใครชอบเกมแนวเอาตัวรอดแบบ dark dark โคตรหลอน และมีการเล่าเรื่องที่เล่นกับกาลเวลาต้องไม่พลาดครับ
Stay calm.
เกมที่ 11 Emotionless The Last Ticket นี่คือเกมหลอนมุมมองบุคคลที่ 1 ที่ไม่มีระบบต่อสู้ใดๆทั้งสิ้น คุณคือเจมส์แอนเดอร์สันที่เดินทางกลับมายังสวนสนุกร้างของพ่อ เพื่อค้นหาความจริงที่ยังไม่เคยถูกเปิดเผย บรรยากาศของเกมอึดอัด หลอน และบิดเบี้ยวสุดๆ โดยฉากที่ได้แรงบันดาลใจจาก Liminal Space และ Cosmic Horror บางห้องดูคุ้น แต่กลับไม่มีทางออก บางทางเดินวนซ้ำ บางครั้งคุณแค่เดินไปข้างหน้า แต่โลกกลับเปลี่ยนรูปโดยไม่รู้ตัว ไม่มีศัตรูให้สู้ มีแต่ความน่ากลัวที่ค่อยๆ คืบคลานเข้ามาผ่านเสียง ภาพ และสิ่งที่คุณคิดว่าเห็น เหมาะมากสำหรับสายอินดี้จิตหลุดที่หลงใหลความรู้สึกหลอนแบบไร้คำอธิบายครับ
I always knew there was something wrong with this place. Something sinister.
เกมที่ 12 Everybody's Golf Hot Shots แฟนเกมกอล์ฟห้ามพลาดครับ เกมระดับตำนานกลับมาอีกครั้งกับเวอร์ชันใหม่สุดสดใส ระบบบังคับยังคงเข้าใจง่าย แค่เล็งให้ดี กดให้แม่น จังหวะเป๊ะก็ได้ช็อตสวยแล้ว โหมดเนื้อเรื่องเล่นคนเดียวก็สนุก โหมด challenge มีให้เล่นกว่า 100 รายการ จะเล่นแบบปาร์ตี้กับเพื่อนบนโซฟา หรือไฟออนไลน์กับคนทั่วโลกก็ได้หมด แถมยังมี Wacky Golf กอล์ฟสไตล์ฮาๆที่สร้างเสียงหัวเราะได้ทุกช็อต กราฟิกสดใส ตัวละครน่ารัก เหมาะกับทุกเพศทุกวัย เกมนี้มันคือความสุขในวงสวิงจริงๆครับ
Good shot. You got a birdie.
Everybody's Golf. Hot Shots.
เกมที่ 13 Hirogami นี่คือเกมแอคชั่นแพลตฟอร์มมุมมอง 3D ที่ได้รับแรงบันดาลใจจากศิลปะ Hirogami แบบญี่ปุ่นดั้งเดิม ทั้งโลกในเกมสร้างขึ้นจากกระดาษ ตั้งแต่ศัตรู ฉาก ยันตัวละคร ทุกอย่างให้ความรู้สึกบอบบางแต่เต็มไปด้วยพลังสร้างสรรค์ คุณจะได้สวมบทเป็นฮีโร่ผู้เชี่ยวชาญการพับกระดาษจากหมู่บ้านชิชิกิ ที่ต้องต่อกรกับพลังดิจิทัลชั่วร้ายอย่างไบรท์แปลงร่างเป็นสัตว์กระดาษต่างๆ ทั้งอามาดิโลลุยทะลุสิ่งกีดขวาง กบที่กระโดดสูงไปยังจุดที่ไม่มีใครถึง หรือแม้แต่แผ่นกระดาษที่โบยบินผ่านหุบเหว การเล่นเต็มไปด้วยไอเดียเจ๋งๆ ทั้งการแก้ puzzle บู๊กับบอส และสำรวจโลกสุดแปลกตา พร้อมซาวด์แทร็กสไตล์ญี่ปุ่นแท้ๆ ที่ยิ่งเสริมบรรยากาศได้สุดยอดเลยครับ เกมที่ 14 Trails in the Sky 1st Chapter Remake เกม JRPG สุดคลาสสิกที่วางรากฐานในซีรีส์ Trails กลับมาอีกครั้งในรูปแบบ Remake เต็มรูปแบบ ภาพ HD ใหม่ทั้งหมด ระบบต่อสู้แบบ Turn Based และ Real Time ให้เลือกใช้ และที่สำคัญมีเสียงพากย์ญี่ปุ่น อังกฤษครบ คุณจะได้ร่วมเดินทางกับเอสเตลและโจชัวสองพี่น้องแห่งสมาคมเบรเซอร์ ที่ต้องพิสูจน์ตัวเองจากภารกิจง่ายๆ ก่อนจะพัวพันกับแผนการสมรู้ร่วมคิดระดับชาติ ที่อาจจะเปลี่ยนชะตากรรมของอาณาจักรรีเบิลไปตลอดกาลเสน่ห์ของเกมนี้อยู่ที่การเล่าเรื่องสุดเข้มข้นรายละเอียดที่ยิบย่อยระดับมด NPC แต่ละคนมีบทสนทนาเฉพาะ ใครเป็นแฟน JRPG สายเนื้อเรื่อง นี่คือหนึ่งในเกมที่คุณต้องเล่นครับ เกมที่ 15 Towa and the Guardians of the Sacred Tree เกมผสมผสาน roguelite บวก RPG เข้ากับงานภาพสุดงดงาม และระบบการต่อสู้แบบคู่หูที่ออกแบบมาอย่างแหวกแนว คุณจะได้รับบทเป็นโทวะ หญิงสาวผู้พิทักษ์ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์พร้อมผู้ติดตามอีก 8 คน ที่แต่ละคนมีอาวุธและความสามารถเฉพาะตัว ต่อสู้ไปในโลกที่เต็มไปด้วยพลังอาถรรพ์และ dungeon อันตราย ใช้ดาบศักดิ์สิทธิ์และเวทคางุระผสานพลังเพื่อเอาชนะเหล่าร้าย และในทุกการเดินทาง หมู่บ้านชินจูก็จะค่อยๆ เปลี่ยนไปตามกาลเวลา ระบบอัปเกรดดาบผูกมิตรกับชาวบ้าน ฝึกฝน และปลดล็อกเรื่องราวเฉพาะสายสัมพันธ์ที่คุณเลือกเดิน พร้อมดนตรีประกอบจากฮิโตชิ ซากิโมโตะที่จะทำให้คุณอินกับโลกแฟนตาซีแบบญี่ปุ่นโบราณได้แบบสุดทางเลยครับ เกมที่ 16 Jotunnslayer Hordes of Hel ถ้าใครชอบเกมสไตล์ Horde Survivor บวกกับ roguelite แบบมันเลือดสาด บอกเลยว่า Jotunnslayer Hordes of Hel คือเกมที่คุณห้ามพลาดเด็ดขาดครับ เกมนี้จะพาเราไปรับบทฮีโร่ผู้ถูกสาปที่ต้องเอาตัวรอดจากเหล่าปีศาจนอร์สสุดโหด และพิสูจน์ตัวเองต่อเทพเจ้าว่าเราแกร่งพอจะเป็น Jotunnslayer ได้จริงๆ gameplay เน้นการสู้กับศัตรูเป็นคลื่นที่ยิ่งเล่นนานก็ยิ่งโหดขึ้นเรื่อยๆ พร้อมระบบภารกิจพิเศษในแต่ละรอบ และบอสประจำแผนที่สุดโหดจนต้องร้องขอชีวิต ตัวเกมมีระบบ Meta Progression ให้เราอัปเกรด skill ปลดล็อกพลังใหม่ และสร้างสาย build ที่เข้ากับตัวละครของคุณได้อย่างอิสระ จะเลือกตัวแท้ง ตัวตีไกล หรือสาย sup ก็ทำได้หมด กราฟิกก็สุดจัด เต็มไปด้วยงานภาพที่ทั้งดิบ เท่ และโคตรแฟนตาซีโบราณ ใครชอบความมันแบบไม่พักหายใจ เกมนี้คือตัวเลือกที่คุณควรลองครับ เกมที่ 17 Agatha Christie Death on the Nile เกมนักสืบที่ดัดแปลงจากนิยายคลาสสิก Agatha Christie กลับมาอีกครั้งในเวอร์ชั่นใหม่ ที่ไม่ได้หยุดแค่เล่าเรื่องเดิม แต่ขยายเนื้อหาออกไปไกลกว่าตอนจบของหนังสือด้วยซ้ำ ใน Death on the Nile คุณจะได้เล่นเป็น 2 ตัวละครหลัก นักสืบชื่อดังเฮอร์คิวล พอโรและนักสืบเอกชนเจนรอยส์ที่ต้องสืบคดีฆาตกรรมบนเรือนำเที่ยวแม่น้ำไนล์พร้อมเรื่องราวที่พาเราเดินทางตั้งแต่ลอนดอน นิวยอร์กไปจนถึงอียิปต์จุดเด่นคือระบบ Mind Map สืบสวน เพื่อให้เราเชื่อมโยงหลักฐานเพื่อไขความจริง ระบบ Confrontation ที่ใช้ข้อมูลโต้ตอบกับผู้ต้องสงสัยแบบตรงๆ เพื่อหาจุดโกหกให้เจอ และที่พิเศษกว่านั้นคือ เรื่องราวในเกมนี้ไม่ใช่แค่ดัดแปลงจากหนังสือครับ แต่ยังเป็นเนื้อหาใหม่ที่แม้แต่แฟนเดนตายก็ยังคาดไม่ถึง สายสืบสวนต้องห้ามพลาดเด็ดขาดครับ
Let's see what I can find. I'd better check in with Mr. Poirot.
Lying to me is a very bad idea.
I think I understand how the murder happened.
Time to put the pieces together.
It's time for you to tell us the truth.
เกมที่ 18 Atelier Resleriana The Red Alchemist and the White Guardian ภาคใหม่ล่าสุดของแฟรนไชส์ RPG สายวิชาเคมีจากญี่ปุ่นที่มีแฟนๆทั่วโลก Atelier Resleriana จะพาเราเข้าสู่โลกที่เต็มไปด้วยการผสมวัตถุดิบ สร้างของ และต่อสู้กับปีศาจในสเกลที่ใหญ่และล้ำกว่าทุกภาคที่ผ่านมา ตัวเกมเล่าเรื่องราวของเรียสและสเลดเด็กหนุ่มสาวที่กลับมายังเมืองที่เคยล่มสลาย เพื่อค้นหาความจริง และตามหาสิ่งที่เคยหายไป พร้อมระบบ Dimensional Path dungeon แบบสุ่มที่เปลี่ยนทุกครั้งที่เข้า และให้ของรางวัลสุดล้ำ จุดเด่นอีกอย่างคือระบบ Timeline Battle แบบใหม่ ที่เพิ่มลูกเล่นอย่าง Link Attack Multi Action และการผสมไอเทมระหว่างสู้ ซึ่งทำให้combat ตื่นเต้นขึ้นกว่าที่เคย แน่นอนว่าสิ่งที่ขาดไม่ได้คือระบบสังเคราะห์ที่แฟน Atelier รู้ดีว่าลึกกว่าที่คิด และสร้างของได้สุดจะครีเอทีฟแถมยังมีระบบพัฒนาเมือง จัดร้านขายของ อัปเกรดเมือง และปลดล็อกเนื้อเรื่องใหม่เรื่อยๆ เรียกได้ว่าครบรสสุดๆสำหรับแฟนสาย RPG ญี่ปุ่นครับ
ちっちゃい子たちが浮かんでる。ちっちゃいことは失敬な。
เกมที่ 19 Daemon X Machina Titanic Scion ซีรีส์หุ่นรบสุดมันกลับมาอีกครั้ง Daemon X Machina Titanic Scion คือภาคใหม่ที่พัฒนาแบบจัดเต็มทั้ง gameplay และกราฟิก พร้อมยกระดับความมันในฉากต่อสู้สุด high speed คุณจะได้บังคับอาร์เซนอลหุ่นรบความเร็วสูง พร้อมปรับแต่งอาวุธและเกราะได้ตามใจ อยากบู๊หนัก ยิงรัว หรือเน้นการเคลื่อนที่ว่องไว จัดได้หมดครับ พื้นที่ในเกมเปิดกว้างมากๆ ทั้งบนดิน ใต้ทะเล กลางอากาศ ไปจนถึงการขี่ม้ากลางสนามรบก็ยังได้ แถมยังรองรับ co-op เล่นกับเพื่อนได้สูงสุดถึง 3 คน ใครสายหุ่นรบ แอคชั่นไซไฟ และ gameplay สไตล์อนิเมะบู๊ล้ำโลก ห้ามพลาดเด็ดขาดครับ
Hand over the Alpha and let us end this war.
Oh, Mother. Thank you.
<laughs>
เกมที่ 20 Moros Protocol ถ้าคุณกำลังมองหา FPS ที่โหด เถื่อน และท้าทายสไตล์ยุค 90 บวกกับ roguelite และบอสสุดโหด เกมนี้คือคำตอบครับ Moros Protocol คือเกมยิงสายอวกาศสยอง ที่คุณจะตื่นขึ้นบนยานร้างชื่อ Orpheus ลอยคว้างกลางอวกาศ ไม่มีความทรงจำ ไม่มีพวกพ้อง มีแค่เสียงในหัว และฝูงศัตรูจากขุมนรกที่รอจะฉีกคุณเป็นชิ้นๆ ระบบ gameplay ผสมผสานการยิงเร็วแบบ Doom คลาสสิก บวกกับระบบสุ่มด่านแบบ roguelite และบอสที่ต้องวัด skill กันจริงจัง กราฟิก low poly สุดเท่ มีกลิ่นอายเกมยุคเก่าแต่รีมิกซ์ใหม่ให้ลื่นไหลและน่ากลัวกว่าที่คิด และใครมีเพื่อนสายบ้าบูก็ลากมาลุย co-op กันได้ด้วยครับ เกมที่ 21 Jet Runner เกมสาย speed จัด สไตล์ FPS ผสม parkour ที่ทั้งล้ำ ทั้งมัน และทั้งเท่แบบสุดขั้ว Jet Runner พาคุณเข้าสู่โลกอนาคตที่กีฬาอันดับหนึ่งของโลกคือ Jet Running ผู้เล่นจะได้วิ่ง ปีน สไลด์ พุ่งทะยานไปตามฉากแบบมือโปร พร้อมยิงศัตรู ยิงเวลา และแข่งกับทุกคนบน leaderboard มีโหมดเนื้อเรื่องให้เล่นตามสาวน้อยนีน่าที่กำลังไต่เต้าจากนักแข่ง no name สู่ระดับตำนาน arena กว่า 60 แบบทั่วโลก ตั้งแต่ถนนนิวยอร์กยันตรอกกรุงโซลพร้อมอาวุธล้ำอนาคตที่จะช่วยให้คุณโกงแรงโน้มถ่วง เป็นหนึ่งในเกมที่สาย speedrun สายโชว์ไฮไลท์ต้องร้องว้าวแน่นอนครับ
I'm going to be the greatest jet runner in the world.
There's no question about it. We have a legend in the making, folks.
เกมที่ 22 NBA 2K26 ของเกมบาสห้ามพลาดครับ NBA 2K26 กลับมาอีกครั้ง พร้อมอัปเกรดกราฟิก ความสมจริง และโหมดเกมที่ครบจัดเต็ม เกมภาคนี้ใช้เทคโนโลยี Pro Play ดึงภาพการเล่นจริงจาก NBA มาสร้างแอนิเมชันในเกมแบบเนียนกริบ ทุกการเลี้ยงบาส หมุนตัว ชูต3แต้ม หรือจังหวะ crossover จะลื่นไหลแบบที่คุณไม่เคยสัมผัสมาก่อน โหมด My Career กลับมาพร้อมเนื้อเรื่องใหม่สุดเข้มข้น ให้คุณปั้นตัวเองเป็นซูเปอร์สตาร์จากศูนย์ โหมด My Team ให้สะสมการ์ดระดับ NBA มาสร้างทีมในฝัน แข่งได้ทั้งออนไลน์และออฟไลน์ ใครสายบริหารก็จัดไปกับ My NBA คุมทีมทั้งซีซั่นพร้อมเนื้อเรื่องแนว GM ที่แตกต่างกันไปถึง 30 แบบ NBA 2K26 คือภาคที่รวมทุกความฝันของแฟนบาสไว้ในเกมเดียว ทั้งแสง สี เสียง และความรู้สึกจริงระดับท็อปของซีรีส์นี้เลยครับ และนี่ก็คือ 22 เกมใหม่น่าเล่นที่สุดในเดือนกันยายนนี้ครับ บอกเลยว่าเดือนเดียว คิวเล่นแน่นยิ่งกว่าตารางเรียนมหาลัย ใครเล็งเกมไหนไว้ หรือมีเกมอื่นที่น่าสนใจอีก คอมเมนต์มาแชร์กันได้ครับ ผมอ่านทุกคอมเมนต์เหมือนเดิม แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง WonTer ไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเกมใหม่ เกมเด็ด หรือสรุปเนื้อเรื่องมันๆในคลิปถัดไป แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณที่ดูจนจบ สวัสดีครับ
I'm a shy deer in the headlights. She's coming over and I'm just standing there like it's like a riptide on the inside. Keep it together, man, you could drown in those blue eyes. She's